วันนี้เนี่ยมีเรื่องของโควิด -19 เช่นเคยนะคะ เราก็อัปเดตกันเป็นประจำทุกวันค่ะ หลายท่านก็บอกว่าไม่ค่อยได้ตามแล้วนะคะโควิด -19 ตอนนี้วันหนึ่งจะติดเชื้อตัวเลขเท่าไหร่อะไรไม่เคยติดตามเลยนะคะ แต่ว่าก็เพิ่งนิ่งนอนใจนะคะ ไม่แน่ว่าเราอาจจะเจอการกลับมาระบาดอีกระลอกก็ได้ เพราะฉะนั้นติดตามกันไว้ดีที่สุดนะคะ วันนี้เนี่ยสำหรับตัวเลขของผู้ติดเชื้อนะคะ วันที่ 22 พฤศจิกายนค่ะ เรามีผู้ติดเชื้อนะคะอยู่ที่ 6,428 รายค่ะ ในขณะที่ผู้เสียชีวิตนะคะอยู่ที่ 49 รายด้วยกันค่ะก็เปิดประเทศมา 22 วันแล้วนะคะ ในช่วงวันลอยกระทง หลายคนก็ไปลอยกระทงกันนะคะ สบายใจมากเลย แต่ว่าอาจจะย้ำเตือนกันนิดนึงนะคะ เรื่องของการเว้นระยะห่างเนาะ เพราะว่าดูจากตัวเลขณวันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ลดลงนะคะ แล้วก็ตัวเลขเนี่ยทรงๆอยู่ประมาณนี้ต่อเนื่องนะคะ เพียงแต่ว่าเรารู้สึกชินกับมันไปแล้วเท่านั้นเองก็เลยทำให้การระมัดระวังตัวเนี่ยค่อนข้างจะลดลงไปมากเช่นเดียวกันนะคะ ก็อยากจะย้ำเตือนอีกสักนิดนะคะสำหรับการเว้นระยะห่าง การใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ เพื่อที่จะตอกย้ำค่ะว่าตอนนี้โควิดยังอยู่กับเราแล้วก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่ว่าเราแค่ชินกับมันมากขึ้น ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะคุณผู้ชมมีคลัสเตอร์ใหม่ๆเกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีคลัสเตอร์โรงเรียนใช่ไหมคะ คลัสเตอร์งานบุญนะคะ คลัสเตอร์ครู ล่าสุดเนี่ยคลัสเตอร์ลามไปถึงวงการพระนะคะ จะพาไปดูประเด็นนี้กันค่ะ ที่วัดสารวันวัดป่ากลางเมืองโคราชนะคะ เป็นสนามสอบนักธรรมชั้นโทเอกค่ะ ของพระในนิกายธรรมยุตทั่วจังหวัดนครราชสีมานะคะ เขามีการจัดสอบกันในช่วงวันที่ 21 ถึง 24 พฤศจิกายนค่ะ ก็ปรากฏว่าในวันที่มาสอบเนี่ยไปพบพระนะคะที่เป็น <coughs> ผู้ที่มาสอบนักธรรมเนี่ยติดโควิด 5 รูปค่ะ จากการตรวจด้วย RT-PCR นะคะ แล้วก็มีพระกลุ่มเสี่ยงอีกกว่า 160 รูปค่ะ ซึ่งกำลังเร่งตรวจค้นหาด้วย ATK นะคะ ทีนี้จากคลัสเตอร์พระนะคะที่นครราชสีมาค่ะ พาไปดูภาพรวมการเปิดประเทศนิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราเปิดประเทศมา 21 เข้าวันที่ 22 เรียบร้อยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ ผู้ช่วยโฆษกศบคก็เปิดเผยนะคะ ว่าในส่วนของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยค่ะ ตอนนี้ 21 วันแล้วนะคะ คุณผู้ชมรวมอยู่ที่ 85,000 608 คนค่ะ มีการพบผลบวกติดเชื้อ 112 คน จะถามว่ามากไหม 112 จาก 85,000 ก็ถือว่าไม่มากเท่าไหร่ แต่สิ่งที่น่ากังวลเนี่ยคือการติดเชื้อในบ้านเรามากกว่าค่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยก็มีการคัดกรองค่อนข้างดี แต่ว่าการติดเชื้อในบ้านเราตอนนี้เนี่ยเราคลาวเนาะ คนก็ออกมาทานอาหารมามีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมกันเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าจะต้องระวังมากที่สุดก็คือการติดเชื้อภายในบ้านของเรากันเองเนี่ยแหละค่ะ นักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะจะเห็นว่าจากตัวเลข 112 คนจาก 80,000 กว่าคน <coughs> ก็จะเห็นนะคะว่า แม้ว่าเราจะมีการคัดกรองที่ค่อนข้างดีเยี่ยมนะคะ เพราะว่าจะมีการตรวจ RT-PCR ก่อนขึ้นเครื่อง 72 ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแม้ว่าจะตรวจอย่างไรก็ตามนะคะ ก็ยังเจออยู่ดี แต่ว่าพอเจอแล้วเนี่ยก็โชคดีที่ว่าเขาสามารถจะกักตัวได้ทันนะคะ บางคนก็ส่วนใหญ่เลยเนาะมา พบตรวจเชื้อที่บ้านเราแล้วก็มาเจอเชื้อที่บ้านเรานะคะ แพทย์หญิงอภิสมัยค่ะกล่าวต่อบอกว่าในวันนี้เนี่ยมีการประชุมรายงานนะคะ พบว่านักท่องเที่ยวบางรายไม่ปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขของประเทศไทยด้วยค่ะ มีหลายชาตินะคะ หลายประเทศที่เดินทางมาเข้าร่วมการประชุมทางธุรกิจผ่านทางโครงการ Sandbox นะคะหลักๆเลยเนี่ยสิ่งที่นักท่องเที่ยวตอนนี้เจอคือปฏิเสธการสวมหน้ากากอนามัยค่ะ แล้วก็ไม่ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะ อย่างเช่นมีการไปรวมกลุ่มสังสรรค์การตามร้านอาหาร ก็เลยนำไปสู่การติดเชื้อค่ะ ก็ต้องขอบคุณไปยังโรงแรมสถานประกอบการที่เป็นตัวแทนประเทศไทยคอยสังเกตนักท่องเที่ยวที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรการ ซึ่งก็จะมีการตักเตือนนักท่องเที่ยวในเบื้องต้นแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยภายใต้พรบโรคติดต่อประเทศไทยค่ะ การไม่สวมหน้ากากอนามัยเนี่ยนะคะ ก็ถือว่ามีความผิดนะคะ ปรับสูงสุด 20,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ แพทย์หญิงอภิสมัยกล่าวต่อด้วยนะคะ ว่าขณะเดียวกันตอนนี้ค่ะ มีโรงแรมต่างๆ ก็ร่วมมือกันเป็นอย่างดี แต่ว่าก็ยังมีบางโรงแรมเหมือนกันที่เอาเปรียบหลอกลวงนักท่องเที่ยวในเรื่องของค่าใช้จ่ายแพ็กเกจและการตรวจ RT-PCR ซึ่งก็ทำให้ประเทศของเราเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ ก็เลยอยากจะขอความร่วมมือค่ะ ภาคเอกชนและโรงแรมนะ ว่าอยากจะทำให้ถูกต้องหน่อย ไปในทิศทางเดียวกันหน่อยนะคะ จะได้ทำให้นักท่องเที่ยวที่ช่วงนี้เขาก็ตัดสินใจนะคะ ว่าจะเดินทางมาไทยหรือไม่เดินทางมาไทย การที่มาแล้วมีประสบการณ์ที่ดีเนี่ยก็จะทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกประทับใจอยากจะกลับมาเที่ยวหรือเขาอาจจะไปบอกต่อก็ได้ คนในบ้านเขาว่าให้มาเที่ยวประเทศไทยในช่วงนี้มีการบริการที่ดีหรือว่ามีการตรวจคัดกรองที่ดีเนี่ยก็จะสร้างชื่อเสียงที่ดีให้กับประเทศด้วยนะคะ ขณะเดียวกันวันนี้ค่ะมีเรื่องวัคซีนอัปเดตนะคะ เพราะว่ามีโมเดอร์นาค่ะ1ล้านโดสจากรัฐบาลสหรัฐมาถึงไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าวัคซีนโมเดอร์นาจำนวน1ล้านโดสจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ส่งถึงอาคารคลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วค่ะ โดยสายการบินคาเทแปซิฟิก มีนายแพทย์โสภณ เอี่ยมสิริถาวร รองอธิบดีกรมควบคุมโรคจากกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายวิชุเวชชาชีวะ อธิบดีกรมอเมริกาและแปซิฟิกใต้ กระทรวงการต่างประเทศเป็นตัวแทนรับมอบจากนายไมเคิลฮีท อุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยนะคะ นายไมเคิลฮีทเนี่ยกล่าวค่ะบอกว่าการจัดส่งในครั้งนี้เน้นย้ำถึงการสนับสนุนที่สหรัฐมีให้กับไทย ขณะที่ทั้งสองชาติยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ เพื่อการเอาชนะกับการระบาดของโควิด-19 วัคซีนล็อตแรกได้ช่วยให้คนไทยควบคุมการระบาดของโควิด และล็อตที่2นี้จะช่วยให้ไทยบรรลุเป้าหมายการฉีดวัคซีนให้ประชากรได้70%เพื่อปูทางสู่การฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศค่ะ วัคซีนโมเดอร์นา 1 ล้านโดสนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในแผนของการแบ่งปันวัคซีนของรัฐบาลสหรัฐที่วางแผนจะมอบวัคซีนให้กับรัฐบาลไทยรวม 2.5 ล้านโดสค่ะ โดยชุดแรกนะคะเป็นวัคซีนจากไฟเซอร์มาไปแล้ว 1.5 ล้านโดสนะคะ ที่ถึงไทยไปในช่วงกรกฎาคม 64 ที่ผ่านมา ส่วนการมอบล่าสุดนี้นะคะ เป็นรอบที่ 2 แล้วค่ะ ก็เป็นการมอบนะคะจากรัฐบาลสหรัฐเนาะถึงรัฐบาลไทยนะคะ แบบเป็นการให้ขาดแล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรตอบแทน เพียงแต่ว่าแน่นอนค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเราพูดถึงวัคซีนการทูตนะคะ แม้ว่าเขาจะให้ขาดอย่างไรก็ตาม แต่คิดว่านัยยะสำคัญของการมอบวัคซีนของสหรัฐในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของการแสวงหาพันธมิตรของทางสหรัฐนะคะ ที่ก็มีการแจกจ่ายวัคซีนชนิด mRNA เนี่ยไปให้ประเทศกำลังพัฒนาต่างๆทั่วโลกเช่นเดียวกันนะคะ